โอ้ฮายินดีต้อนรับเข้าสู่ vanguarddeardays 2 กับผม mariray ครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยถึงตาของลิขิตกรแห่งตราชั่ง Aelquilibra แล้วนะ ก็เป็น deck ที่เน้นในการโจมตีนะครับ คือตัว vanguard เนี่ยจะมอบพลังให้กับ unit ได้ 3 ตัวและถ้าเกิดว่าเลือก unit ที่ติด overcharge เนี่ย ก็จะบวกพลังให้ตัวเองด้วย แล้วก็ได้จั่วการ์ด1ใบนะครับ กับ Divine Skill ที่สามารถยิง damage อีกฝ่ายได้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเกรด3แล้วก็มี4 damage ลงไป และถ้ายิงโดน trigger unit เนี่ยก็จะลบพลังอีกฝ่าย10,000นะครับทำให้เหมือนกับว่า trigger ที่ได้ไปนั้นมันไม่ส่งผลอะไรเนาะ ผลของ trigger ยังอยู่นะครับแต่ว่าตัวพลังที่จะเอามาใช้ในการป้องกันการโจมตีของ deck เราเนี่ยมันก็จะถูกลบทิ้งไปยกเว้นว่าเขาตก over นะ ส่วนตัว rear guard เนี่ยมันบ้างานทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องเลยนะครับพอ vanguard ชี้ rear guard ปุ๊บใช่ไหม rear guard ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกตัวของ Aelquilibra มอบพลังให้เนี่ย ตัวเองก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นพวก unit เกรดหนึ่งนี่เนาะสองคนนี้นะครับ ใบนี้เนี่ยถ้าได้พลังก็จะบวก10,000ตัวของน้อง sniper ถ้าได้พลังตอน boost van ติดชื่อก็จะบวกอีก10,000นะตัวของ ride line ที่จะสเปรย์ออกมาตอนเรา ride เกรด2นะครับก็ถ้าถูกชี้ก็บวกอีก10,000เช่นกันนะ แล้วก็อันนี้ถ้ามีเพื่อนอยู่นะครับที่ติด overcharge เนี่ยก็จะบวก 5,000 แล้วก็ถ้าโดน van ชี้บวกพลังให้เนี่ยสามารถที่จะจ่าย3 energy นะครับแล้วก็ลุกตอนที่ van ตีใส่เกรด3นะแล้วตัวมันเองก็จะบวกพลังขึ้นไปอีกนะครับเพราะงั้น concept deck ง่ายๆเลย van โยนพลังให้กับลูกน้องลูกน้องที่ได้พลังก็จะได้พลังขึ้นไปอีกแค่นี้เองนะครับ คือตอนนี้ยังเป็น deck ที่แบบใส่ cycle ใส่สามัญอะไรอย่างนี้เข้าไปก่อนนะเนาะเพราะว่าของ sup มันยังมาไม่ครบนะครับ แต่ว่าเป็น deck ที่ดุดันนะตีแรงมากนะครับ เป็นสีแดงที่แบบไม่ได้เน้นยิง unit ของอีกฝ่ายแต่ว่าจะเน้นไปที่การเพิ่มพลังของตัวเองแล้วก็ใช้ตัวของออเดอร์นะครับในการชุบเพื่อนกลับขึ้นมากระทืบอีกฝ่ายซ้ำอะไรเงี้ยนะ <laughs> คร่าวๆประมาณนี้นะครับเป็น deck ที่ตีแรงมากจนแบบ Exceed Code ของ Imperio ก็แทบจะหยุดไม่อยู่นะแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องที่มือของ deck ก็บางเช่นกันครับ โอเคมันจะแรงอย่างที่โม้จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูในเกมจริงกันเลยแล้วกันนะครับไป
付き合ってやる。
それじゃ行くよ。
เมื่อกี้ผมเพิ่งเจอคนนี้นะ แล้วผมเริ่มหลัง แล้วผมก็ตีเขาตกหนึ่งเดม แล้วเขาก็กดออกเลย ก็เลยไม่ได้คลิปนะครับ รอบนี้ก็ ดูใหม่แล้วกันแต่ถ้าเขากดออกอีกทีก็ไม่ได้คลิปอยู่ดีนะครับ
私のターン、ドロー。
ทั้งที่เขาได้เริ่มก่อน2รอบแล้วนะ
ライド。
โลกมันแคบเกิน
エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。
แต่คือช่วงนี้เซิร์ฟมันก็หลอนๆเนี่ย
俺のターン、ドロー。
อาจจะ bug ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน โทษเซิร์ฟไว้กัน
ライド。エネルギージェネレーターをセッ
skill จี้นะครับ ใจขึ้นจี้แล้วเริ่มหลังเนาะได้3จี้แล้วก็ทิ้งไปโดนทิ้งใน
キル発動。
ride phase นะครับจ่าย3จั่ว แล้วก็
キル発動。
ตัวเริ่มนะครับเริ่มหลังจั่ว ตัวเป็นคลีไม่ดีนะ ที่เคียวมาเขาดุมากเลยเสียง จัดไป
ヴァンガードにアタック。
turn ที่แล้วก็ทรงนี้แต่ไม่มีเชนหลี
キル発動。
และได้เป็นได้ฮิวนะครับ
パワープラス。
ถ้ารอบนี้ไม่ก็ไม่เป็นไร ผมจะยัดเลยนะแล้วเดี๋ยวใช้แดงน้ำเงินขุดออกมาเนี่ย
ノーガード。
ドライブチェック。
โอเคเป็น PG เนาะ
ダメージチェック。取った。ヒールトリガー。
แต่ทางนั้นตกฮิวแทนเนี่ย
パワープラス。
โอเคสกิลเชนหลี
キル発動。
boost เรียกฝ่ายน้อยกว่านะครับบวก 5,000 ได้แล้วก็
ターン。
私のターン、ドロー。
End Battle เอาเข้า soul จั่ว หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นออเดอร์ก็ได้ผลบวก 5,000 ได้เหมือนกันนะครับ
ライド。
ทีนี้ด้วยความที่ deck เราใส่ออเดอร์ด้วยแหละก็เลยใช้คุ้มๆหน่อย
コール。
มาเป็นวาจิดัวเกต2แฮะไม่ใช่ Border X นะครับ
コール。
เพราะมันจะเป็นวาก้า aggro นะ
コール。コール。
เหมือนจะไม่ใช่วาก้าละ <laughs> หรือยังไง
スキル発動。
หรือแท้จริงแล้วเป็นวาจิดัว
クリティカルプラス。ヴァンガードにアタック。
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็รับอันนี้ไว้ก่อนเนาะ
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
ตกอยู่เหมือนกันเลยถ้าเจอเป็น aggro ก็โอเคนะครับ
パワープラス。
มือเขาน้อยแล้วก็จะโถมเข้าไปเลยเพราะพลัง deck นี้ไม่ใช่เล่นๆอยู่แล้ว
ヴァンガードにアタック。
23ได้เป็น33
スキル発動。パワープラス。
ถ้า make sure ก็ต้อง อย่างนี้เหรอ
ガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
น่าไม่ได้กินไม่ได้กิน
クリティカルプラス。
ข้างนั้นก็แรงอ่ะ
パワープラス。
<laughs> แย่แล้วทำไงดี ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้แดมขนาดนั้นแต่ว่า มันก็เยอะอะ ไม่ได้บอกถ้าตีหรือบูสนะครับโซบลาสแล้วก็บวก 5,000 ตามจำนวนเกรด1ตัวอื่นนะ ซึ่งก็ไม่ยัดเชนหลีก็เลยมี2ตัวนะครับ
ヴァンガードにアタック。
スキル発動。
ถ้าผมรับก็จะมี3 dam ไม่ตลก
パワープラス。
ว่าไงดีว่าไงดี ถ้ามี2 dam ก็เล่นได้แค่ใบนี้ ผมว่าผมพอใจกับ2 dam ไม่ผมว่าผมพอใจกับ dam เดียวนะ
スキル発動。完全ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
งั้นขึ้นมาอีกโอเค ถ้างั้นเราจะ ทิ้งไปอีกทีหนึ่งมันก็จะโหดร้ายไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> ลงไป2ใบแล้ว งั้นต้องทิ้ง sniper นะครับ
ライド。
และเดี๋ยวตอนชุบก็
スキル発動。
ค่อยว่ากันอีกทีนะ ทีนี้ใบนี้เนี่ยผมจะลากลงมาตรงที่นี้
スペリオルコール。
ถ้าเช่นหลีโอเคแล้วก็ใช้แดงน้ำเงิน
コール。スキル発動。
15นะครับชาร์จกระจกไม่ดีแล้ว
パワープラス。
Counter Blast อ๋อ โถมมาโถมกลับเนาะ
スペリオルコール。
21แล้วก็ชกเลย ตัดมาไอ้หนุ่ม
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ドライブチェック。
เป็นออเดอร์นะครับ แต่ที่นี่เชนหลีผมก็ใช้เทคไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ ไม่เป็นไรเรียกไว้ก่อนเนาะ ก็จะเป็น16กับ15นะ
ヴァンガードにアタック。
เรียไม่ยุ่งมุ่งแต่แวนนะครับ เรามาแลกหมัดกันตรงๆไปเลยเดือ
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
พลังแวนก็ตีข้างไป วาจิรัวนี่ยืนเลียไม่มีเทคเนาะ
クリティカルプラス。パワープラス。
เดี๋ยวตีคนนี้ก่อน
リアガードにアタック。
คือจริงๆมันก็น่ารำคาญนะถ้าเจ้าหมอนี่มันสามารถบัฟพลังได้เรื่อยๆนะแต่ว่าโซมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแหละ เขาไม่ได้กดเชนหลีเพราะว่าจะบีบพลังตะกี้ด้วยนะครับแต่ว่าเราใช้ PG ไป โซก็เลยยังขาดตัวหน้ามันก็มีให้เล่นแหละ
ガード。
แต่ก็จะทำให้แบบเล่นอย่างอื่นเช่นไซเคิลโซอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ターンエンド。
แต่เขากาดด้วยนะ
ドロー。
ทิ้ง trigger ทั้งหมดไปนะครับแล้วก็เหลือแต่ตัวตีมาชนกัน2คนเลยไป ผมเสพทิ้งได้แล้วก็เดี๋ยวชุบเอาก็ได้นะ หมายถึงว่าชุบตัวอื่นมาเล่นแทนนะครับ sniper กับใบนี้แล้วก็อาจจะวัดจั่วเอาอะไรอย่างนี้
ライド。
โอเคเป็นวาก้าสายนั่นแหละ
スキル発動。
aggro เนาะ หืม <laughs> อะไรนะ หยิบอะไรขึ้นมานะ เหมือนเห็นอะไรแปลกๆนะครับ ถ้าเขาโม้ตรงนี้ผมก็ตายได้เลยนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ไดคีปก็ไม่เท่าไหร่2 dam ทีนี้ดูทรงน่าจะไม่มีล็อกเซนะครับเพราะงั้นตัวนี้ตีมาก็เสพได้ตัวนี้10ไม่ตัวนี้จะแรงกว่านั้น เป็นเท่าไหร่เอ่ย16บวกหมื่น26 26ใช้15ไม่ใช่ใช้20กาดไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
เอ๊ะเอาข้างนี้ตีก่อนเหรอ งั้นลองปล่อยไปก่อนเลยไหม
スキル発動。パワープラス。
ノーガード。
คือถ้าตก trig และโยน van เขาก็ตีข้างนะแล้วก็วาก้าซักก็แต่ตีข้างมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ
ダメージ。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
เพราะว่าเดี๋ยวตัวของวาก้าเขาก็จะฟันข้างทิ้งอยู่แล้วนะ
パワープラス。
ใช่ใช่ตีข้างก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ขนาดนั้น
ヴァンガードにアタック。
บูทเลยด้วยเพราะงั้นจะกลายเป็น26 36นะครับ
スキル発動。
ก็คงไม่กราบนะ ทำได้แค่ภาวนาไม่ให้เขาได้คีย์เนาะ
パワープラス。
unit ไม่เท่าไหร่นะครับชุบได้แต่ว่า ตัว damage เนี่ยถ้าได้คีย์แล้ว
スキル発動。
อาจจะกาดไม่พอนะ
パワープラス。
ノーガード。
ドライブチェック。
เป็นชูร่านะครับ
ドライブチェック。
โอเคไม่มีอะไร 5,000 5,000 ผมยิงเข้าเส้น3หรือ 5,000
ダメージチェック。
กำลังคิดอยู่ว่าจะปิดเลยได้ไหม แต่ก็น่าจะยากแหละ ใช้ 1 blast 2 blast ใช้3
スキル発動。
blast ได้ ใช้ van จะเป็น3 blast
スキル発動。
แต่ถ้ายังไม่ใช้ก็กาดไว้ก่อนนี่แหละ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ใบนี้แหละ
ガード。
ทำงานดีมาก พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย ใช้คุ้มมากเลยนะ ออกมาแบบ
ターンエンド。
ออกมาให้ปลาเล่นไม่หยุด
俺のターン、ドロー。
ก็ทิ้ง draw ไปแล้วกันเนาะ คือผมอยากเก็บออเดอร์ไว้นะครับ turn นี้เรายังไม่ได้ปิดใช่ไหมแล้วเขาก็จะกวาดบอร์ดเรา turn หน้าเราจะได้ยังสามารถลง unit ได้นะ
我が真理想の航路を選び取る。はかりの宿命者アルグリーヴラにライド。
เสียงอย่างเท่อะ skill นะครับ
スキル発動。
ขอให้ได้ตัว wave ขอให้ได้ตัว wave ได้เป็น sniper หรือไม่ก็หยิบ Twin Cast มาเอา save ไปฮัท แต่มันต้องเพอเพราะงั้น turn นี้ยังเล่นไม่ได้ snipe ก็มีอยู่แล้วผมหยิบ Twin Cast แล้วกัน โซก็ไม่ได้ขาดนะครับ เก็บไป
オーダー発動。
ก็คอชื่อต่างเนาะก็เป็น2ใบนี้นะครับ ควรลงเลนนี้ไหม
スペリオルコール。
ลงไปก่อนเลย ลาสจัวหวังว่าจะเป็น
発動。
ไม่ใช่ trigger อะไรก็ได้ที่ตีได้ โอเคสวยมาก ชาร์จตัวเองไปอีกตัวหนึ่ง
コール。
skill van ครับ soul blast 2
仕事の時間だ。我が精鋭たち。
ได้เวลาทำงานแล้วนะ นี่ครับมอบพลังให้ unit
パワープラス。
ไม่ต้องติด overcharge ก็ได้นะแล้วก็ติด2ตัวขึ้นไปนะครับได้จั่ว
パワープラス。
ตัว heal ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็พวกนี้ก็เดี๋ยวมันก็ buff กันเองนะ ทีนี้20,000 23 33ผมจะตีเลยแล้วกันนะ แล้วก็ boost ด้วยนะครับ
ヴァンガードにアタック。
skill เชนดี
キル発動。
เรียเขา1ใบต่ำกว่าเนาะ
パワープラス。
เราเล่นออเดอร์ด้วยนะครับ อันนี้ติดชัวร์แล้ว
ノーガード。ダメージチェック。
ไม่ตกด้วย แล้วก็เป็นใบลากออเดอร์เหมือนกัน เป็น list วาก้าที่ดุดีนะ
キル発動。
อย่าจั่ว trigger นะ เสียใจจัง แอนโจมตี
ヴァンガードにアタック。
skill snipe นะครับพลังเพิ่ม10,000
キル発動。
แล้วก็ใบนี้
パワープラス。
ใบ wave เนาะชื่ออะไรเอ่ยจำไว้บ้างก็ดีนะ ชาวฮับนะครับ ชื่ออ่านยากจัง
キル発動。
van โจมตีใส่เกรด3นะครับตัวเองติด overcharge
パワープラス。
stand แล้วก็บวก 10,000 น่าจะปล่อยนะ
ノーガード。
ドライブ
แต่เสียดายเราจั่วคีมาแล้วนะครับ
ヒールトリガー。
อย่างนี้ก็ได้อยู่นะ พลังข้างนี้แล้วกัน ไม่สิพลังข้างนี้ดีกว่า อันนี้แหละถูกแล้ว
パワープラス。
ไม่ได้2คีย์
ドライブチェック。
ไม่น่าเคลื่อนเด็กเลย <laughs> ไม่เป็นไร
ダメージチェック。
เอ๊ะอีกแล้วเหรอการกันตัวพันนิเชอร์ แท็กตัวไงแดมได้นะครับ
キル発動。
ใช้ไปเลยแหละ จะอะไรยังไงเดี๋ยวอาจจะชุบมาอีกทีหรือว่ากัน
ヴァンガードにアタック。
Unit ติด overcharge หายนะครับพลังก็เลยหาย
ノーガード。
<laughs> เขาไม่กัดอยู่ดีเนาะ
ダメージチェック。
เพื่อนนี้ผมเล่น safe ไปหาทรัพยากรเฉยๆนะครับถ้าเกิดว่าเขา แล้วก็หยุดอยู่ที่4 dam อย่างเงี้ย
ヴァンガードにアタック。
ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า turn หน้าเรายิงได้นะครับ APG มาแล้ว คือมันเป็นการ์ดที่แบบเอาไว้ใช้กับวาจีรัวแต่ว่าคือเขาจะ
キル発動。
all in turn 2อะนะ ถ้าเล่นเป็นอย่างเงี้ย
完全ガード。
นะครับนอกจากนั้นก็คือเอามาปาได้แค่เอามาแบบ มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันเล่นไม่ได้เพราะแวนเป็นวาก้าแล้วนะครับก็เลยใช้ได้แค่ทิ้งกับ
ターンエン。
PG เนาะ
私のターン、
โอเคทีนี้เขาจะปิดแล้วแหละ
ドロー。
เพราะงั้นเจอวาก้าดาเกรสเราต้องหยุดไม่ให้ เกิน3 dam นะแต่ไม่เพอเพราะงั้นก็เบานะครับ ใส่เจ็ดจั่วด้วย เขามีชูร่าอยู่นะ
コール。
ใส่ใบลากออเดอร์มาเล่นกับวาจิรัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
スキル発動。
อย่าบอกนะว่าดราโกเรโซแนนซ์น่ะ ใส่มาด้วย นี่ก็ไม่เบาแล้วนะ
オーダー発動。コール。
ไปนั้นก็พลังเอาเรื่องอยู่นะ
コール。
อุ้ยกองทัพ <laughs> เอาแล้วก็เป็นชูล่านะ
コール。
บูทเลยแหละต้องบูทอ่ะ เอาคุ้มก็คือข้างตีข้างตีแล้วแวนตี
ヴァンガードにアタック。
ถ้าไม่กดผมจะแค่เสร็จนะ มันควรกดนะตอนนี้ ไม่งั้นก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
インターセプト。
อะไรก็ได้อย่ากดยอมโอเคป่ะ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้กดจ่าย2จี้บวก5,000ไป23ขอ15อันนี้ make sense อยู่
スキル発動。
パワープラス。
ผมควรปล่อยแล้วก็การ์ดแวนนะ
ノーガード。
ถึงแวนจะแรงกว่านะครับ
ダメージチェック。
โหเสียดายเพอจัง เราเก็บไว้แค่ใบลากออเดอร์ก็พอเนาะ
ヴァンガードにアタック。
ไม่บูสต์ด้วยนะครับ
スキル発動。パワープラス。
ลาสเรียกชูร่ามาอีก
スキル発動。
รอบหลังก็แรงเพราะดาโกเรโซแนนซ์ต้องห้ามลืมตรงนั้นเนาะ เพราะงั้นอันนี้เก็บไว้คู่หนึ่ง
スペリオルコール、パワープラス。
vanguard กับตรงนี้อันนี้การ์ดข้างได้
スキル発動。
ก็อาจจะพอนะ ถ้าไม่ได้ all in แล้วโยนคริแวนนะครับ
レガリスピースパワープラス。
สองได้ไป ถ้าไม่ได้สองได้ก็น่าจะยังอยู่ได้
ガード。
ドライブチェック。
อย่าเป็น over อย่าเป็น over
ドライブチェック。
โอเคถ้าอย่างนี้น่าจะชนะละ ถ้าเป็น over คือผมตัวแตกนะโดนตี รอบนี้เข้าแล้วก็โดนตีอีก2 ทีระเบิดเลย
スキル発動。
ทีนี้เราแค่กาดวาก้าให้อยู่ก็พอนะครับไปปล่อยตอนชูล่าได้ ถ้าเขาชูล่าตีก่อนก็กาดชูล่าแล้วก็กาดวาก้าด้วย
スキル発動。パワープラス。
ซึ่งตามหลักก็ต้องเอาชูล่าตีก่อนละ
ヴァンガードにアタック。
แต่ว่าใบนั้นมันไม่มีตัวแถวหน้าแล้วเพราะงั้นพลังก็ไม่ได้เยอะนะ
スキル発動。
วินแคสนะ
パワープラス。
มูฟนะครับแล้วก็ unit ที่ถูกโจมตีจะบวก 5,000 ตามเกรด
ガード。
ผมเจอวาก้าจนเอียนแล้วนะ เพราะงั้นแบบวิธีการ์ดได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ヴァンガードにアタック。
41ก็ทิก2ใบนะครับ
スキル発動。パワープラス。
ก็ยังเป๊ะอยู่นะ
ガード。
มันนับ Other Unit ใช่ไหมไม่ได้นับชื่อตาม
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。戦力十分。万全の体制だ。ファイナルターン。
โอเค
コール。
กิว ทิ้งมือ
スキル発動。
โมออเดอร์นะครับ ตอนนี้เรามีแค่2 blast นะ เล่นดีๆ <laughs> ค่อยๆเล่นเล่นดีๆ
オーダー発動。
มันชุบชื่อซ้ำไม่ได้นะครับ ผมจะเล่นเป็นตัวเวฟแรงแล้วกัน
スペリオルコール。
โอเคแล้วก็กดแวนเนาะ
仕事の時間だ。我が精鋭たち。
มาดูกันว่าจะจั่วได้ตัวตีเพิ่มไหม
パワープラス。パワープラス。
ไม่ใช่ตัวตีแล้วดันเป็น trigger move ลงมาเพราะว่าจะ boost เนาะแล้วก็เดี๋ยวลงไปนี้ลงไปเลย
コール。
ก็ skill van
は執行。ディバインスキル発動。
ใบนี้กับใบนี้
パワープラス。
โอเค battle
ヴァンガードにアタック。
มือ3ใบรับ4 wave บวกพลังอย่างนี้ไม่น่าพอนะ
ノーガード。ダメージチェック。
โอเคเรียบร้อยนะครับ
二と追う者は一とも得ず。
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวของ Aelquilibra วันนี้นะ คือพอดีเราเจอเป็น deck aggro ด้วยนะครับมันเลยกลายเป็นว่าทรัพยากรร่อยหรอกันทั้งคู่เลยเนาะเพราะว่า deck บุกเนี่ยมือมันน้อยนะครับแล้ว เราต้องใช้ทรัพยากรไปกับการบุกถูกไหมแล้วเราดันเจอวาก้าที่แบบเราไม่สามารถให้เขาไปเส้นสีได้นะครับเพราะงั้นผมก็เลยต้องกักตัวของ Counter Blast เอาไว้ก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้การจั่วของตัวของเอดิวเท่าไหร่เลยนะทั้งที่เขาขึ้นมือมาเยอะมากนะครับผมสามารถที่จะแบบ หามือมาก่อนตอนต้นๆได้แล้วก็ค่อยใช้น้อง sniper เนี่ยน้องฟาริซ่านะครับหงาย dam สลับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นไงแต่ว่าพอโดนวาก้ากักแบบ คือมันบังคับให้เราต้องกำหนด dam ตัวเองเอาไว้เนาะ ก็เลยเล่นยากๆหน่อยนะครับ แล้วก็มี misplay ไปจังหวะหนึ่งก็คือเชนหลีเนี่ยวนไม่ได้ก็เลยไม่สามารถจั่วมือมันหายไปใบหนึ่งนั่นแหละนะสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีเพอแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือตัวของ deck เนี่ย มีพลังที่สูงมากนะครับแจกพลังง่ายมาก van โยนให้เพื่อน 5,000 เพื่อนทุกคนที่ได้รับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว overcharge หมดเลยก็จะได้อีก10,000ถูกไหม ยกเว้นคนนี้นะครับคนนี้เด่นกว่าชาวบ้านหน่อยก็คือมัน buff ตัวเองได้ถึง 15,000 เลยอะไรเงี้ยนะ ก็ถ้าเราคิดกลมๆง่ายๆเนี่ย van แจก 5,000 3 ตัวก็คือ15,000ใช่ไหมครับแล้วก็ rear ทุกตัวเนี่ยเด้งพลังขั้นต่ำ11,000 3 ตัวก็บวก30,000เป็น 45,000แล้วพอเราชี้ตัว overcharge ขึ้น2ตัวขึ้นไปเนี่ยตัว van ก็จะบวกอีก11,000แล้วก็ได้จั่วใบหนึ่งเพราะงั้นก็คือแบบจ่าย2 soul ได้การ์ดบนมือ1ใบแล้วก็บอร์ดเราตีแรงขึ้น 55,000 บ้ามากนะสำหรับภาคดีนะครับ แต่ข้อเสียนั่นแหละเขาทำให้สมดุลกันนะก็เลย ปัญหาเรื่องมือมันไม่ค่อยเยอะนะครับคือมือมันมีค่อนข้างที่จะน้อยเลยแหละพอโดน deck aggro อย่างตะกี้ก็เลยแบบลำบากนิดหน่อยนะ แต่ว่า คือถ้าเรื่องมือเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทางด้านการการ์ดนะครับแต่ว่าเรื่องบอร์ดเนี่ย ก็มีตัวออเดอร์ของตัวเองเนี่ยในการแก้บอร์ดกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะชุบเป็นใบที่จะใช้เลยหรือว่าแบบ โอเคมือเรายังพอมีเราก็จะใช้หาจั่วเพิ่มหรือว่าชุบมาเป็นตัวลุกกับตัววนเป็นตัวของฟาริซ่าเนี่ยเอามาวน dam นะครับเหมือนกับชุบฟรีอะไรอย่างเงี้ยเพราะพลังก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อะเนาะ ก็เล่นได้หลากหลายดีนะครับแต่ว่านั่นแหละ อาจจะไม่ใช่ deck tier 1ขนาดนั้นแหละอาจจะไม่ คือ วัดกันได้อะวัดกับหลายๆ deck ได้นะครับมันแรงพอที่จะต่อยเขาตายภายใน2 turn อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบติดปัญหาเรื่อง heal เขา heal บ่อยหรือว่าเขาเป็น deck ยื้อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่ฝั่งเนี้ยจะทรัพยากรหมดก่อนเยอะกว่านะครับ แต่ความเท่ของพี่เขียวมานี่เต็ม10เลยนะไม่รู้เสียงจะไปโกรธแค้นใครมาจากไหนนะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครอยากเห็น deck อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้นะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะกับผม mariray Ch นะครับ บ๊ายบาย